สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำลายน้ำกัน หรือการสร้างแบรนด์เพื่อให้คนมาติดตามเราง่ายขึ้นนะครับ นั่นเองนะครับ ไปครับไปดูกันนะครับว่าทำยังไงกันบ้างขั้นตอน เดี๋ยวจะพาไปทำในมือถือนะครับนะกับทำกับคอมพิวเตอร์ก็ เหมือนกันครับไปครับ ไปดูกันครับ
กันนะก็เข้ามาที่ Google Chrome แล้วก็เข้ามาที่ YouTube นะครับ แล้วก็มากดที่ 3 จุดข้างบนนี้นะครับ3จุดด้านบนนี้ก็ให้กดเป็นนะครับ นะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาที่ อันนี้มันจะเป็นหน้าตาเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อันนี้ที่นี้แล้วก็มากดที่ โลโก้ของเรารูปช่องของเรานะครับ แล้วก็มาที่ YouTube Studio นะครับ พอมาที่ YouTube Studio แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับผม พอมาแล้วก็มาเลื่อนตรงมุมด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ก็มาเห็นรูป ปากกาไหมครับ เห็นคล้ายๆปากกามีที่มี ฟุ้งฟิงไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ เพราะว่าอันเก่าจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ อันเก่าจะเข้าไปที่ช่องแล้วก็ตั้งค่าขั้นสูง แต่ว่า <coughs> YouTube เนี่ยปี 2020 เนี่ย ก็ต้องเข้ามาที่ปากกาตรงนี้เสร็จแล้วก็เข้ามาที่การสร้างแบรนด์นะครับ พอการสร้างแบรนด์เสร็จแล้วก็เลื่อนไปที่นี่นะครับรูปเก่าผมจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยรูปเก่าผมมันจะเป็นแบบนี้อยู่ทาง ขวามือของจอมันจะขึ้นแล้วก็สามารถคลิกตรงนั้น แล้วก็ติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูสิ พอดีผมทำไว้ในมือถือแล้วนะครับ ทำไว้ในมือถือนี่เลยอ่ะ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยมันจะเป็นยังไง เผยแพร่ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยได้ด้วยว่ะเออเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับว่าคุณจะเอาแค่ไหนนะครับดูได้ เนี่ยตอนท้ายวิดีโอ หรือว่าจะกำหนดเวลาเริ่มต้นก็ได้ แต่ส่วนผมก็ เอาตลอดทั้งวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยว ไปเช็คในคอมกันอีกที ลองไปที่ช่องดูสิช่อง ของฉันช่องของคุณนั่นแหละ ไม่ได้เว้ย เอาละนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูในคอมพิวเตอร์ก็แล้วกัน เพราะว่าเช็คจากมือถือเมื่อกี้ มันโดดไปมั่วซั่วหมดเลยเดี๋ยวเข้าไปดูในคอมโน้ตบุ๊กแล้วกันครับผม นะครับมาแล้วนะครับเราก็จะ เข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็ผมก็สลับช่องเรียบร้อยนะครับ สลับเป็น วุฒิ Channel นะครับ <laughs> มีอีกช่องหนึ่งแต่ทำไม่ได้ทำคลิปเลย ทีนี้ก็จะมาดูว่า มันจะขึ้นไหมแบรนด์ตรงนั้นนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวโฆษณาอยู่เดี๋ยวเราไม่ดู นะครับ มาแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูวุฒิจันทร์ให้ฟรีสไตล์ทาง YouTube นะครับก็วันนี้ก็จะพาท่านมาดูเครื่องร่อนข้าวนะครับหลังจาก
นี่เลยนะครับ อันนี้แหละนะครับนี่ตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ ถ้าดูในคอมแล้วเนี่ยสามารถกดมาตรงนี้แล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับ นี่นะครับกดก็กดติดตามได้เลยโดยไม่ต้องไป กดติดตามตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็เนี่ย นี่ก็เรียกว่าการเปลี่ยนลายน้ำนะครับนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ นำการเปลี่ยนลายน้ำมาแนะนำให้รู้จักกันนี่นะครับผม นี่ตรงนี้
นี่ครับวิธีของผมง่ายๆผมก็ทำจาก โลโก้นะครับโปรแกรม จากแอปนะครับโลโก้พลัสนะครับนี่ครับผมก็เอาโลโก้ที่มีอยู่แล้วคือ สัญลักษณ์ครูจันให้ฟรีสไตล์นี่ครับที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาใส่แล้วก็ปรับ พิมพ์คำว่ากดติดตามเข้าไป ประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็โหลดลงไปก็สามารถโหลดได้เพราะว่าไฟล์ตรงนี้มันใหญ่เกินมันก็ลงไม่ได้นะครับ
ดึกแล้วนะครับค่ำคืนนี้ก็ทำคลิปเสร็จแล้ว ที่จริงว่าจะไม่ทำแต่ก็ทำหลายวันแล้วมันปรับขนาดของภาพไม่ได้นะครับเพราะว่ามันทำแล้วภาพมันใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปทำก็แล้วกันนะครับว่าปรับขนาดยังไงในวิธีของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม